ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับกำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับ บริเวณ หลังวัดตาผานะครับ แล้วก็กำลังลอดสะพาน เกือกม้านะครับ บริเวณหลังวัดตาผานะครับ ไปแล้วนะครับด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะฮะต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ